จะต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวองค์ราชบุตรจะต้องมายืนตรงนี้นะพะยะค่ะแล้วก็ทำท่านี้
อ๋อ
ประมาณนี้พะยะค่ะ
ก็ไม่เห็นจะยากตรงไหน
จนกว่ากระหม่อมฉันจะวาดเสร็จนะพะยะค่ะ
ได้อยู่แล้วเราทำได้แน่นอนราชทูต
พะยะค่ะ
ขอบใจมาก
พะยะค่ะ
โอ้ ราชทูต
พะยะค่ะ
ทำไมมือสั่นอย่างนี้เนี่ย ฮะ เป็นอะไร
พอดีว่ากระหม่อมฉันก็ยังไม่ได้ทานข้าวมาเหมือนกันพะยะค่ะ
อ๋อ แล้วไป
ได้เดินทางไกลด้วยก็ยังเหนื่อยอยู่เลยพะยะค่ะ
เรายืนตรงนี้ใช่ไหมก็ทำแบบนี้
ใช่แล้วพะยะค่ะ กระหม่อมฉันขอตรวจความเรียบร้อยก่อนนะพะยะค่ะถ้าจะได้ ออกมาดูสง่านะพะยะค่ะ ขออนุญาตนะพะยะค่ะ
ทำแบบนี้ใช่ไหม
ยืนกว้างๆพะยะค่ะจะได้ ทิ้งน้ำหนักไว้ ตรงขาหลังหรือว่าตรงกลางก็ได้นะพะยะค่ะจะได้ไม่เมื่อย ขออนุญาตพะยะค่ะ
เฮ้ย
อะไรพะยะค่ะ
ราชทูต หาอะไร
กระหม่อมฉันจะ
ฮะ
จัดชายผ้าให้มันเรียบร้อยพะยะค่ะ
ตกใจหมดเลย
อ๋อ
แม้เดี๋ยวนี้หัดเปิดข้างล่างเลยล่ะศรราม
กระหม่อมฉันจะจัดผ้าพะยะค่ะ
อ๋อแล้วไป
มีพี่บิ๊กสอนมาพะยะค่ะ
บิ๊กไหนไม่รู้จัก
อ๋อ
ทำอะไรเนี่ยบอกเราก็ได้เดี๋ยวเราจัดเอง
โอ๊ย
ใจหายหมด
ไม่ได้เลยพะยะค่ะกระหม่อมฉันจัดเองกระหม่อมฉันเป็นคนวาดนะพะยะค่ะ
แล้วไปแล้วไป ตรงนี้ใช่ไหม
พะยะค่ะ ตูดเบ้อเร่อเลยเนาะ
ราชทูตคนมาสมบูรณ์นะนิดนึง
พะยะค่ะ กินเยอะๆกำลังสวย ประมาณนี้พะยะค่ะยืนกว้างๆไปค่ะ ก็เดี๋ยวเอียงหน้านิดนึงนะพะยะค่ะไปทางด้านซ้ายมือของ องค์ราชบุตรนะพะยะค่ะประมาณนี้แล้วก็ อมยิ้มนิดๆพะยะค่ะ พะยะค่ะ ดีเลยพะยะค่ะอีกนิดนึงเอียงนิดนึงพะยะค่ะดีแล้วพะยะค่ะค้างไว้นะพะยะค่ะองค์ราชบุตร โอ้ย หอมจังเลย ทำไมหอมขนาดนี้เนี่ย
แน่ กินอะไรอ่ะกินบ้างสิ
หมดแล้วไหมอ่ะ
โอ
เอานิดเดียว้เอง
ขี้งกขี้เหนียว
พะยะค่ะ
เหนียวเกิน
ใครพะยะค่ะ
พอกันแหละมั้ง
กระหม่อมฉันจะว่าแล้วนะพะยะค่ะ
รีบว่าทีแล้วได้จะทูดมัวแต่เล่นอยู่ได้
อดทนนิดนึงนะพะยะค่ะ
เราหิวจะแย่แล้วรู้หรือเปล่า
ถ้าอยากได้ภาพสวยๆองค์จันทิมาก็ต้องยืนนิ่งๆนะพะยะค่ะกระหม่อมฉันจะรีบวาดให้ไวที่สุด
ว่าได้สวยๆนะ
อยาก ได้ภาพดีดี ต้องยืนให้มีสง่า ให้เอียงซ้าย เอียงขวา จงวางท่าให้มัน ให้เอียงซ้าย เอียงขวา แล้วเงยหน้า เล็กน้อย แล้ว อมยิ้ม นิดหน่อย เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ชอบใจที่มาหน้าอิ่ม เราต่างส่งยิ้ม ให้กัน
น่าจะพูด มัวแต่ยืนทำตาหวานอยู่นั่นแหละ จะวาดหรือยังเนี่ยเมื่อย
พี่ยาค่ะ
และตั้งแต่เช้าจันทิมายังไม่ได้เสวยพระกยาหาร
แล้ว
จะวาดภาพ ให้วิเศษ มันต้องสเก็ต โครงร่าง ทั้งส่วนโค้งส่วนข้าง ต้องเสริมสร้างจัดสรร แล้วก็วาดดวงหน้า วาดดวงตา ให้กลม แล้วก็วาดทรงผม
เสร็จหรือยังนะจะทูต
ต้องใช้ อารมณ์สัมพันธ์ วาดแขนขา สองข้าง ให้สม ร่าง สมทรง แล้วจำพ้อง จอดจง วาดอีตรงที่นั้น
เอาอีกแล้วน่าจะทูต
ตกใจอะไรพี่ยักษ์ค่ะองค์จันทิมา
จะชี้อะไรก็มองด้วยสิไม่ได้ชี้ส่งเดช
ไม่ต้องกลัวพี่ยักษ์ค่ะไม่โดนแน่นอนพี่ยักษ์ค่ะ คือกระหม่อม
เดี๋ยวโดนหัวเข่าเราขึ้นมาทำยังไงฮะ
จะหมายถึงว่า ไม่ถูกเนื้อถูกตัวองค์จันทิมาแน่นอนพี่ยักษ์ค่ะ
ก็ดีแล้วก็เห็นเงี้ยไม่มองอ่ะ
อ๋อ กระหม่อมฉันกำลังเพลินนะพี่ยักษ์ค่ะ เพราะว่าวาดรูปต้องใช้จินตนาการนะพี่ยักษ์ค่ะ
ตามใจก็แล้วกันแต่ว่าเร็วๆหน่อยนะเราหิวจะแย่แล้วเมื่อยมากๆด้วย
แล้วเติมสี เติมผิว แล้วเขียนคิ้ว ทั้งคู่ วาดจ สองรู แล้วใส่หูสองอัน แล้วเติมคิ้ว ต่อ คิ้วต่อมันผัวเลยเจ้าชู้ทั้งคู่เลย
จะบ้าได้ไงฮะเป็นผู้ชายจะมีผัวได้ยังไง
กระหม่อมฉันพูดไปงั้นแหละพี่ยะค่ะ
อ๋อ
จริงเลยสิ แล้วเติมคิ้วให้ต่อ แล้วเขียนคอ ให้กลม แล้ววาดปุ่ม วาดปม แล้ววาดนม วาดฉัน
ราชทูต ราชทูตจ๋า
โอ้ โอ้ราชบุตร จะห่อไปกินบ้านเหรอไม่ยะค่ะ
กินที่นี่แหละ
ได้เห็นยืนห่อทำไมเหรอ
นี่ คุณจะพูดเล่นอยู่ได้แล้วบอกว่าจะชี้อะไรก็มองด้วยไม่ใช่ชี้มาส่งเดชเข้าใจหรือเปล่า
ไม่โดนหรอกไม่ยะค่ะต้องขออภัยด้วยท่านราชบุตรระแวงนะไม่ยะค่ะ
รู้แล้วนะมาโดนเขาเสียหายนะรู้หรือเปล่า
ไม่จับหรอกทับที่คนอื่นเขา
แหมชักเกลียดราชทูตซะแล้ว
ทำไมเหรอไม่ยะค่ะ
เร็วๆเข้าเราเมื่อยแล้วหิวด้วย
หงลงมาแล้วต้องหยุด เมื่อถึงจุดโฟกัส จะวาดอย่างไร ให้มันชัด รู้สึกอัดอัด อันอัน เราร่ำเรียน มาก็มาก มันวาดยาก ที่สุด
เสร็จหรือยังราชทูต
วาดหยุด วาดหยุด เพราะมันเป็นจุด สำคัญ วาดซ้ำๆซักซาก
เสร็จหรือยังราชทูต
มันวาดยาก
เราหิวจะแย่แล้ว
เหลือเกิน แล้วทำใจ ให้เพลิน มาถึง สวรรค์
เสร็จหรือยังราชทูต
วาดเนินสวรรค์ ที่ฉัน สวา
เราหิวจนตาลายแล้วนะ
ด อยากนั่งวาดทั้งวัน
กันที่มาชักไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ช ที่เคารพ
เสร็จหรือยังราชทูต
ใกล้แล้วพะยะค่ะ
เราเมื่อยมากเลย หิวจะแย่แล้ว
ไม่ได้เสวยอาหารเสวยน้ำ
ใกล้แล้วพะยะค่ะอดทนอีกนิดนึงนะพะยะค่ะจันทิมา
ราชทูต
และแล้วก็ทนไม่ไหวครับท่านผู้ชมที่เคารพ ล้มทั้งยืนเลยครับ อัมพาครับเข้าประคองร่างเอาไว้
เป็นโอกาสที่ดีของเราสุมา ที่ต้องพิสูจน์ความจริง ว่าจันทิมาเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ข้าสุมาต้องขออภัยด้วย เป็นหน้าที่ของเราสุมา อย่าโกรธข้าเลยนะจันทิมา
ด้วยความอยากรู้
จันทิมาเป็นหญิง
จันทิมา ลืมตามาเห็นพอดีครับ จึงได้ลงโทษนี่ครับคือการตบหน้า